วันนี้เราจะพามาดูนะฮะอันนี้ ที่ของเพื่อนนะครับ เราจะทำ ไร่นาสวนผสมนะครับนี่กำลังขุด ร่องน้ำนะฮะร่องน้ำรอบที่นะครับเนื้อที่ มีทั้งหมด2 ไร่นะฮะ2 ไร่กับอีก1 งานนะครับ อันนี้จ้างรถ แมคโครมาชั่วโมงวันละ 14,000 นะครับ นี่ให้ นะเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางของการทำไร่นาสวนผสม นี่ครับนี่จะขุดคลอง รอบที่นะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ คลอง ขุดคลองที่อาจจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมสวยเท่าไหร่นะครับ นู้นที่ไปสุดนู้นครับ อันนี้จะขุดคลองรอบ ที่เพื่อเป็นที่กักเก็บน้ำนะครับ แมคโครกำลัง ทำงานอยู่นะครับ พี่น้องลองดูเอากันแล้วครับ อันนี้เขาเริ่มงานตั้งแต่9 โมงเช้า วันหนึ่งก็8 ชั่วโมงนะครับ งาน8 ชั่วโมงทั้งหมด 14,000 นะครับราคาเหมาเป็นวันนะครับ 14,000 แมคโครก็ใหญ่พอสมควรอยู่นะครับ นี่ให้ดูเป็นแนวทางนะครับแนวทางว่าเผื่อใครจะ ออกงานไปทำไร่นาสวนผสมนะครับว่าให้พิจารณาดูเอาครับว่า เหมาะสมหรือคุ้มกับการลงทุนหรือเปล่านะครับ แต่ตรงนี้ทางออกอาจจะแคบไปหน่อยนะครับ นี่พิกัดลาดเขาปูนครับลาดเขาปูน อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับสระบุรีเราเองครับ วันนี้จะพาชม โคกหนองนาในงบ 60,000 นะครับในงบ 60,000 วันนี้พอขุดได้เพิ่งเสร็จได้ 4-5 วันนะครับวันนี้ ฝนตกมา 2-3 วันน้ำเต็มคลองแล้วนะครับ น้ำเริ่มเต็มคลองแล้ว นี่นะฮะถ้าใครอยากทำโคกหนองนา อันนี้เป็น ตัวอย่างนะครับ งบ 60,000 คิดว่าคุ้มไหม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในบรรยากาศแดดร้อนๆ วันนี้เนื้อที่2 ไร่นะครับเนื้อที่2 ไร่ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ เหมาทำนะครับเหมาทำไป3 วันครึ่ง ด้วยงบ 63,000 นะครับ นี่ครับ โคกหนองนาโมเดล ส่วนตรงนั้นก็จะไว้ทำบ้านนะครับตรงที่สูงๆครับ อันนี้ไม่ใช่ นาช่องกำนัน Channel นะครับอันนี้ที่ของเพื่อนนะครับ จะพามาชมนะครับ เผื่อใครจะเอา เป็นตัวอย่างนะครับไปทำโคกหนองนา อันนี้ก็เริ่ม ลงมะพร้าวนะครับลงมะพร้าวไปบางส่วนแล้วนะครับ วันนี้ ก็จะมาช่วยเพื่อนปลูกกล้วยด้วยนะครับกล้วยด้วย เสร็จแล้วก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ยพอได้อยู่ งบ 60,000 ก็พอได้อยู่ ใส่ปลาลงอีกแล้วมั้งเฮ้ย <laughs> ขุดบ่อรอบปลา ว่าก็ได้ปลาช่อนไปแล้วตัวหนึ่ง นี่กล้วยนี่ก็เริ่มลงกล้วยไปแล้วนะครับ ลงกล้วยไปบางส่วนไปแล้ว นี่ครับ กล้วยหอมทองครับหอมทอง ลงกล้วยหอมทอง โอ้2 ไร่ก็นาทีเยอะมากนะครับ ให้ทำดูเป็นตัวอย่างนะครับอันนี้ยังไม่เห็นเท่าไหร่ครับอีกสัก เดือน2 เดือนแล้วมาดูกันอีกทีนะครับ อันนี้ที่ของเสียวิทย์เขานะครับเสียประวิทย์ เสียสวิทย์ อันนี้ซื้อมาในราคาล้านกว่าๆนะครับล้านกว่าๆเลยมาทำ เป็น โคกหนองนาครับนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสวยงามดีเหมือนกันนะครับ ทำเป็นล็อกเป็นล็อกเลยครับนะครับ วิทย์ปลาก็สบายเลยครับเนี่ย วิทย์ปลาก็จะเป็นล็อกใครล็อกมัน ถือว่าสวยงามอยู่ครับถือว่าสวยงาม โอเคนะครับก็นำเสนอประมาณนี้นะครับ